บทที่ 34 อุบายอันแยบยล ในห้องสงบแสงไฟเรืองรอง ลี่ซิ่วเหยียดแขนทั้งสองเบาๆส่งกายขึ้นนั่งอย่างเชื่องช้ากวาดตามองไป เห็นแชแชนั่งเท้าคางมองตะเกียงอยู่ คิ้วเรียวของนางขมวดแนบแน่น เมื่อมองเปลวไฟจนซึมเศร้าคล้ายมีความในใจที่หนักอึ้ง กระทั่งลี่ซิ่วลุกขึ้นนั่ง แล้วนางยังไม่รู้ตัวเลยแชแชเป็นเวลาใดแล้ว ท่านจะไหนลุกขึ้นนั่งได้ รีบนอนลงไป แชแชรีบเร่งปราดเข้ามา แข็งขืนประคองลี่ซิ่วให้นอนลงอีกครั้ง ลี่ซิ่วหัวเราะถาม พบนางแล้วหรือไม่ แชแชงุนงงวูบหนึ่งจึงย้อนถาม ท่านทราบแล้วหรือ ข้าพเจ้าบาดเจ็บสาหัสยิ่งกว่าจริง แต่ยังไม่ได้สลบสลายสิ้นสติ แต่ตอนท่านกลับมากลากโลหิตมากปานนั้น และยังลี่ซิ่วถอนใจเบาๆสอดคำ ข้าพเจ้าสลบไปชั่วครู่จริง แต่ฟื้นมาได้ในเวลารวดเร็วยิ่ง ข้าพเจ้าทราบท่านรำไห้อยู่ และก็ทราบทุกคนรุ่มร้อนกังวลต่อข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าไม่สามารถส่งเสียง เพราะจำต้องรักษาลมปราณไว้คุ้มครองชีพจรหัวใจ แชแชกล่าวว่าท่านบิดาบอกใน7 วันนี้ ท่านไม่อาจลงจากเตียงไปเคลื่อนไหว และไม่อาจเปลืองกำลังว่ากล่าวสนทนาพักผ่อนให้เต็มที่เถิด ข้าพเจ้าอยู่เป็นเพื่อนท่านที่นี้ ภายหน้ายังยาวนาน ข้าพเจ้า ลีซิ่วกล่าวว่า แชแชไม่ต้องกังวลอาการของข้าพเจ้าเกินไป ข้าพเจ้ารู้จักรักถนอมตัวเอง ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาหลอกลวงพวกท่าน แต่ข้าพเจ้ามิอาจแน่แก่ใจ ตัวเองจะฝึกวิชานี้สำเร็จหรือไม่ แชแชกล่าวว่าให้วิชาใดหรือ วิชาเลิศพิสดารที่สามารถรักษาอาการของตัวเอง ความเป็นจริงข้าพเจ้าทุเลามากกว่าครึ่งแล้ว นั่นเป็นหลักวิชาใดกันหรือ ลีซิ่วกล่าวว่าเก้าจ้วงซิ่งกงเทพเจ้าย้อนตลบ ซึ่งเป็นหลักวิชาลมปราณของตระกูลหลีที่สามารถร่วมฝึกกับแนวทางกระบี่ทั้ง9ชั้น ตอนฝึกกระบี่ลมปราณสามารถเพิ่มพูนกำลังภายในไปพร้อมกัน เพียงแต่ว่าตัวข้าพเจ้าเองก็ไม่ทราบ ข้าพเจ้าฝึกก้าวจ้วงซิ่งกงสำเร็จแล้ว ให้เป็นความจริงหรือ ลีซิ่วกล่าวว่าถูกต้อง ตอนนี้ท่านวางใจสนทนากับข้าพเจ้าได้แล้วกระมัง แชแชกล่าวว่าโอ้ความจริงบอกกับท่านไปก็ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นไร ท่านไม่ได้พบอึ้งกิมฮูหยินหรือมิได้ และซิ่งเกียมตังกิงก็ถูกเพลิงเผาผลาญไปหมดสิ้นด้วย เพลิงผ่านลุกไหม้จากสี่ทิศแปดทางรอบคฤหาสน์ข้าพเจ้ากับบิดาถอนตัวออกมาเร็วกว่าก้าวเดียว มิฉะนั้นน่ากลัวไม่อาจมาพบท่านอีกแล้ว ท่านหมายความพวกมันมีการตระเตรียมอยู่ก่อนหรือ ถูกแล้ว ทั้งตัวตึกซิ่งเกียมตังจิง มีเชื้อเพลิงซุกซ่อนอยู่ก่อน พอเปลวไฟลุกไหม้ก็กลายเป็นทะเลเพลิงในบัดดล คนของซิ่งเกียมตังจิงเล่า พวกมันคล้ายถอนตัวไปก่อนแล้ว เหลงจือซิมซ่อนตัวบนคบไม้ใหญ่ข้างตึก นางยังไม่เห็นมีคนเป็นๆออกจากตึกเลยสักผู้เดียว ลีซิ่วคิดชั่วครู่กล่าว แช่แช่หากอึ้มกิมหูหยินไม่ใช่มารดาข้าพเจ้า แต่เล้งหูหยินก็ต้องไม่ใช่มารดาท่าน ให้ท่านสามารถระบุแน่แก่ใจหรือ แน่นอน แช่แช่กล่าวว่าท่านเอาใช้ลิ้วตั้งควงได้ แต่บาดเจ็บสาหัสจริง อึ้งกิมหูหยินสมควรมีโอกาสสังหารท่าน แต่นางไม่ได้ลงมือ นั่นเพราะสาเหตุใด ลีซิ่วผงกศีรษะตอบ ถูกแล้ว ข้าพเจ้าตอนนั้นแข็งขืนกลืนโลหิตที่ประดังขึ้น แต่ลมปราณที่ข้าพเจ้าผนึกไว้ไม่ได้แตกซ่าน ยังมีความสามารถป้องกันตัวเองเหลืออยู่ จวบจนเมื่อท่านประคองข้าพเจ้าออกมา ลมปราณจึงแตกซ่านไป ตอนนั้นจึงสูญเสียความสามารถป้องกันตัวเองโดยสิ้นเชิง แช่แช่กล่าวว่าท่านหมายความ นางดูออกว่าท่านยังมีกำลังตีโต้เหลืออยู่หรือ หลีซิ่วกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ทราบ นางใช่ดูออกหรือไม่ แต่นางตอนนี้กลับไม่อาจสังหารข้าพเจ้าได้ แช่แช่นางคล้ายมารดาข้าพเจ้ายิ่ง แต่ข้าพเจ้าทราบนางไม่ใช่ หยุดระบายลมจากปากยาวๆหลีซิ่วกล่าวต่อไป ที่ข้าพเจ้าครุ่นคิดไม่เข้าใจคือ ในโลกไหนเลยมีคนที่คล้ายคลึงกันปานนั้น แช่แช่กล่าวว่านับว่าน่ามหัศจรรย์จริงๆ พวกที่ลงมือประทุษร้ายพวกเรา ฉะไหนจึงคล้ายมารดาของเราสองอย่างยิ่งหรือ หลีเซี่ยวกล่าวว่านี่ก็คือความลับที่พวกเราต้องสืบเสาะแช่แช่พยันตรายที่พวกเราเผชิญกันในครั้งนี้ คล้ายมิเพียงอาศัยวิทยายุทธที่สามารถพิชิตได้จำเป็นต้องอาศัยความหนักแน่นเยือกเย็นไวพริบปฏิภาณไปเผชิญปัญหาสืบสาวความในที่แท้จริงออกมา แช่แช่แย้มยิ้มกล่าว ท่านขายมีแผนสำเร็จในใจแล้วหรือ ข้าพเจ้าเคยคิดถึงเรื่องนี้ และก็คิดได้วิธีหนึ่ง เพียงไม่ทราบจะสามารถกระทำหรือไม่ ลองบอกมาฟังดูแซงตาย ให้แซงตายหรือหลีซิ่วกล่าวว่าข้าพเจ้าบาดเจ็บสาหัสตายไป เพื่อดูปฏิกิริยาของฝ่ายตรงข้ามจะเป็นสถานใด แช่แช่กล่าวว่าเรื่องนี้ ข้าพเจ้าไม่ใช่ตายไปจริง ท่านกระวนกระวายไปใหญ่หรือแชแชกล่าวว่าเรื่องนี้จะบอกกับบิดากับพวกท่านอาทั้งหลายหรือไม่หลีซิ่วกล่าวว่าบอกกับท่านอาเล้งจืดได้ มอบให้นางเป็นผู้จัดการเรื่องราวจะได้ว้าวุ่นสับสนนักแน่นอนนี่ยังต้องให้ท่านร่วมมือด้วยจึงจะได้ต้องการให้พระเจ้าทำอย่างไรตอนนี้เป็นเวลาใดแล้วประมาณใกล้รุ่งพอฟ้าสว่างข้าพเจ้าก็สกัดลมปราณแซงตาย แต่การสกัดลมปราณตามหลักวิชานี้จำต้องยาวนานถึง1 วันจึงจะฟื้นคืนมานั่นจะได้อย่างไรหากภายใน12ชั่วยามเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงที่อุกฤษใหญ่หลวงสูญเสียการควบคุมบังคับเรานี่ก็คือสาเหตุที่ข้าพเจ้าต้องปรึกษากับท่านหากสถานการณ์จำเป็นจริงๆท่านก็ตบใส่จุดเฮียงกี่หรือเมี่ยมือข้าพเจ้าชาติหนึ่งข้าพเจ้าจะได้สติมาในบัดดลแชแชขมิ้นมองหน้าเดียวเซี่ยวแนวนิ่งกล่าวช้าๆหากเหตุการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงหรือท่านจะมารยาต่อไปจนครบกำหนดเวลาหรือลีซิ่วหัวเราะตอบหากใน12ชั่วยามยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างนั้นข้าพเจ้าพอจะฉวยโอกาสนี้แซงตายไปอีกหลายวันยังต้องแซงอีกหรือเพื่อจะหลับให้สบายสักหลายวัน แชแชหันมองด้านหลังแวบหนึ่งส่งเสียงแผ่วเบานี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นได้หากหลอกล่อศัตรูบุกรุกเข้ามาจริงท่านสามารถรับมือได้หรือไม่ลีซิ่วหัวเราะตอบแม้นับว่าข้าพเจ้าไม่แซงตายก็เป็นสภาพเช่นนี้ยากยิ่งจะเพิ่มกำลังของฝ่ายตรงข้าม ยากยิ่งจะเพิ่มกำลังของฝ่ายเราได้แชแชพงกศีรษะถามขอถามอีกเรื่องหนึ่งแซงตายจะกระทบกระเทือนต่ออาการของท่านหรือไม่เรื่องนี้ท่านวางใจเต็มที่มีเพียงไม่มีผลร้ายเท่านั้นยังเป็นการช่วยเหลือข้าพเจ้าอย่างใหญ่หลวงการหยุดลมปราณแซงตายสามารถให้อวัยวะทุกส่วนของผู้คนได้พักผ่อนเต็มที่มีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างยิ่งเอาเถิดอย่างนั้นท่านลองแซงให้ดูก่อน ลีซิ่วหัวเราะเบาๆพลิ้มตาลงแชแชหันมองหน้าต่าง เห็นขอบฟ้าสางรำไรแล้วมีเสียงกิมลังแว่วเข้ามาแชแชโกเนียสว่างแล้วท่านไม่ได้นอนทั้งคืนไปพักผ่อนเถิดให้เรามาดูแลซิ่วก่อแทนเองแชแชรู้สึกอ่อนล้าจนละโหยบ้างแล้วจริงๆนางหัวเราะตอบอย่างนั้นก็รบกวนท่านอาแล้วนางเหยียดนิ้วมือขวาไปโรที่ปลายจมูกลีซิ่วดูชั่วเวลาเพียงครู่เดียวลมหายใจของลีซิ่วขาดสะบั้นผิวกายเย็นเฉียบหากไม่ใช่ลีซิ่วบอกไว้ก่อนแชแชจะต้องเจ็บช้ำเสียใจจนตายตามเป็นแน่แต่แม้เช่นนี้นางยังตระหนกจนใจเต้นถี่เร็วกรีดร้องขึ้นสุดเสียงกิมลังถมเข้ามาในห้องพลางร้องก็เรื่องราวใดปากถามแช่แช่แต่ร่างถลันเข้า มาที่หน้าเตียงคนป่วยแช่แช่และละมรลักรองซิ่วก่อ มือขาวผ่องของกิมลังแต่ไปบนใบหน้าหล่อเหลาของลี่ซิ่วแล้วรู้สึกผิวกายเย็นเยียบลมหายใจขาดสะบั้นนางต้องตะลึงลานกับที่เนินนานให้หลังจึงกล่าวช้าๆซิ่วก่อไฉนพลันแช่แช่ทั้งที่ทราบความในแต่เมื่อเห็นลี่ซิ่วนอนแผ่แน่นิ่งบนเตียงตัวแข็งผิวกายเย็นเยียบหน้าซีดขาวราวกระดาษยังคงไม่อาจสะกดกลั้นน้ำตาไว้ได้ กิมเล้งทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลที่จริงจะตำหนิด่าแช่แช่สักหลายคำชนะอยู่กับซิ่วกอทั้งคืนถึงกับไม่ทราบซิ่วกอตายแต่เมื่อใดแต่เมื่อเห็นน้ำตาแช่แช่ทะลักปานทำนบทลายสะอึกสะอื้นโดยไม่ได้เปล่งเสียงร่ำไห้นางกลับเป็นฝ่ายปลอบเบาๆแช่แช่โกนี้ไม่ต้องร่ำไห้แล้วอาจบางทีซิ่วกอเพียงแต่ลมปราณขาดห่วงไปชั่วครู่รีบไปเชิญเล้งจือมาเร็วในความรู้สึกนึกคิดของพวกนางเล้งจือมีความสำคัญอย่างใหญ่หลวงที่สุดคนแรกที่กิมหลังนึกได้ไม่ใช่เกี้ยมน้ำสามีนางแต่เป็นเล้งจือที่มีภูมิปัญญาลึกล้ำไวยพริบปฏิภาณเลอเลิศแช่แช่หันกายวิ่งปราดออกไปเพียงชั่วครู่เกี้ยมตังเกี้ยมน้ำเล้งจือเกี้ยมป่วยเท่งป่วยเล้งต่างฮือเข้ามาออยู่ในห้องลีซิวในบรรยากาศที่โศกเศร้าเจ็บช้ำยังมีความอำมหิตประดังอย่างรุนแรงคล้ายดังว่าในใจของทุกคนมีเพลิงแค้นหือโหมปราศจากที่ทางระบายโชคดีที่เฉเฉได้ลอบบอกเล่าความจริงแก่เล้งจือก่อนเกียมตังขมวดคิ้วแนบแน่นหันมองแชแชพลางถามแชแชโกเนี้ยที่จริงท่านเหน็ดเหนื่อยมากแล้วสมควรพักผ่อนก่อนแต่ท่านกลับยืนกรานจะอยู่ดูแลซิ่วก่อแม้กล่าวคลุมเครือไม่กระจ่างชัดแต่มีความหมายตำหนินางอย่างรุนแรง เล้งจือเลิกคิ้วขึ้นสอดคำเกียมตังที่ในเลยตำหนิแชแชได้ความกังวลที่นางมีต่อเซี่ยวจู้หยิน ต้องไม่ด้อยกว่าพวกเราแน่นอนเทงป่วยเล้งกล่าวบ้างประหลาดที่ว่าซิ่วกอชนัยพลันขาดใจตายไปได้ตามเหตุผลมันยังสามารถทนทานอยู่เล้งจือกล่าวแม้ลมหายใจของซิ่วกอจะสะบั้นแต่ชีวิตยัง มิได้ปลดปลงตามกิมลังพลงถามเล้งจือเจเราไม่เข้าใจ ลมหายใจขาดสะบั้นแล้วไฉนยังมีชีวิตได้ เล้งจือทราบตอนนี้จะต้องให้ทุกผู้คนรู้สึกยังมีความหวังอยู่เล็กน้อยเพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้สงบลงได้บ้างเพื่อไม่ต้องลุกเพื่อไม่ต้องสุดสิ้นความหวังในใจมีแต่เพลิงแค้นซึ่งอาจจะอาละวาดไปด้วยความอาฆาตก็ได้ดังนั้นกล่าวช้าๆกิมลังเราไม่ใช่โพร่งเหลวไหลวิชากระบี่ของเล่าจู้หยินเป็นวิทยายุทธโดดเด่นพิสดารของยุทธจักรวิชากระบี่กับกำลังภายในผสมผสานรุดหน้าด้วยกัน วิชากระบี่ของเสี่ยวจูเหนือกว่าพวกเรามากหลายนะได้ยินเท้งปุยเล้งถอนใจกล่าวเล้งจือ ห้วยถีฮืออุ้งกงสุนเก่ง ควรจะมาถึงเมื่อใด กล่าวพลางยกมือซ้ายของซิ่วก่อช้าๆอัดเข้าไปในผ้าห่มนวมอีกคราว ที่แท้เท้งปุยเล้งฉวยโอกาสที่ทุกคนยังสนทนาลอบตรวจชีพจรลี่ซิ่วดู ท่านไม่ได้บอกลี่ซิ่วขาดใจตายไปแล้วแต่ความหมายในวาจาของท่าน บ่งบอกสิ้นหวังแล้ว หากห้วยถีฮืออุงไม่สามารถมาทันเวลาลี่ซิ่วก็ไม่มีทางช่วยชีวิตได้ เล้งจือไม่ทราบความในมาก่อนแต่ยังอดตระหนกจนโพล่งด้วยความแตกตื่น ความหมายของผู้อาวุโสคือเราไม่ทราบควรกล่าวอะไรแต่หากเซี่ยวกอไม่มีกำลังทางภายนอกช่วยเหลือน่ากลัวยากจะมีสติฟื้นขึ้นมาอีกแล้วเกียมตังลงลาน เกียมตังลนลานร้องขึ้น เล่าเย่จื้อวิชาการแพทย์ของท่านแตกฉานลึกซึ้งจะมีวิธีปฐมพยาบาลหรือไม่เทงปุยเล้งสั่นศีรษะตอบเล่าเหียไม่มีปัญญาความสามารถแล้วแต่ทว่าเกียมน้ำและล่ำละลักถามแต่ทว่าอะไรคำนวณตามสภาพอาการของซิ่วก่อไม่สมควรจะพลันเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ กิมลังหันขวับไปคว้าแขนแฉแฉลากมาที่มุมห้องแล้วกระซิบแฉแฉจะได้อับอายบอกกับเราซิ่วก่อไฉนพลันมีอาการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เกิดขึ้นได้แฉแฉแทบจะบอกแผนแซงตายของลี่ซิ่วแต่วาจาถึงริมฝีปากยังคงพยายามแข็งขืนกลั้นไว้ สั่นศีรษะตอบข้าพเจ้าไม่ทราบ เราทราบท่านทั้งสองมีใจรักตรงกันมานานวัน บุรุษสตรีเยาวาอยู่ด้วยกันตัวต่อตัวในวิการวังเวงซิวก็ใช่ แฉแจจึงเพิ่งเข้าใจนางอับอายจนหน้าแดงฉานและล่ำละลักร้องเบาๆท่านอาซิ่วก็เรียบร้อยอย่างยิ่งเสมอมากิมลังผงกศีรษะกล่าวท่านอาการสาหัสความยั้งคิดย่อมเปราะบางหากเสียมารยาทล่วงเกินกว่านี้บ้างกว่านี้ก็คงไม่อำมหิตไปขัดขวางนางนึกไม่ออกหลีซิ่วไฉนพลันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงขาดใจตายไปในเวลารวดเร็วนึกไปนึกมาจึงนึกถึงทางอาจเป็นไปได้ประการนี้ แชแชแม้กระวนกระวายปานใดแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ยังไม่อาจทุ่มเถียงเกียงงอนกับกิมลังยิ่งไม่อาจอาละวาดด้วยความอับอายได้แต่กระวนกระวายจนหน้าแดงฉานเท่านั้นเล้งจือเดินเข้ามาส่งเสียงแผ่วเบากิมลังจะได้คุกคามแชแชโกนี้อีกเรื่องราวเกิดขึ้นแล้วควรรีบเร่งจัดการเรื่องภายหลังเราเห็นว่าเรื่องสำคัญที่สุดของพวกเราในตอนนี้คือป้องกันเซี่ยวกอไม่ให้ถูกการรบกวนใดๆเพียงรอห้วยทีฮือองเท่านั้นกิมลังถอนใจกล่าวเล้งจือ แม้นับว่าห้วยถีฮืออุงมาทันเวลาหรือมันยังสามารถชุบชีวิตคนให้ฟื้นคืนได้จริงๆหรือแชแชเน้นเสียงอย่างเด็ดเดี่ยวมั่นคงท่านอาหากห้วยถีฮืออุงมาถึงยังไม่สามารถช่วยชีวิตซิ่วกอฟื้นขึ้นมาข้าพเจ้าก็ไม่ขออยู่โดยเดียวดายแชแชเจ้าเทงป่วยเล้งที่ได้ยินเช่นนั้นต้องโพลงด้วยความตระหนกแต่แชแชหันกล่าวท่านบิดาไม่ต้องปลอบยิ่งไม่ต้องห้ามซิ่วกอตายไปแล้วข้าพเจ้ามีชีวิตก็ไร้รสชาติอย่างยิ่งหากให้ข้าพเจ้าต้องใช้น้ำตาล้างหน้าทุกวันมีสภาพคล้ายซากศพเดินได้กลับมิสู้ตายไปเสียประเสริฐกว่า เทงป่วยเล้งถอนใจด้วยความรันทดก้าวช้าๆออกจากห้องไป จบบทที่34